สวัสดีค่ะ นี่เป็นการเล่านิยายจีน ฝีมือคนไทยเรื่องเปลี่ยนร่างใหม่ไปเป็นแม่หม้ายลูกติด ยี่หนอเพียงแค่สรุปย่อๆมาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ขาดรายละเอียดสำคัญสำคัญเลยนะ เรื่องนี้สนุกติดตามฟังกันให้จบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเน้อ ความเดิมตอนที่แล้ว เจ้าอิงฮวากลับมาจากงานประมูลภาพ แล้วก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังถูกพวกกลุ่มผู้ชายฉุดกระชากลากถูเพื่อที่จะเอาไปใช้แรงงานแทนการใช้หนี้ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ไปยืมเงินของพวกมันมาในจำนวน 5 ตำลึง แต่ว่ากลับโดนโกงเป็น 50 ตำลึง เจ้าอิงฮวาก็ลงไปช่วยโดยการให้คนที่มาส่งนั้นน่ะไปแจ้งกับทางการเอาไว้ก่อน ซึ่งตอนนั้นทางการก็มาถึงแล้ว แล้วก็จับพวกนี้ไป โดยที่บอกให้คนที่ติดหนี้เนี่ยชำระเงิน 5 ตำลึงให้กับเจ้าหนี้ด้วย เหล่าคนที่มาทวงหนี้ถูกลงโทษด้วยการโบย 20 ไม้ แล้วเนรเทศไป 3,000 ลี้ เมื่อคราวที่ผู้ทวงหนี้เป็นหลานของเจ้าเมืองก็โดนลงโทษโบย 200 ไม้ แล้วให้ไปทำงานอยู่ที่กองทัพที่รู้จักกันดีกับเจ้าเมือง เจ้าอิงฮวาพาสองแม่ลูกไปหาหมอ แล้วก็มอบเงินให้ทำทุนอีก 20 ตำลึง จากนั้นนางก็เอาเงินไปฝากไว้กับที่รับฝากเงิน และแลกเงินมาเพื่อให้สะดวกต่อการใช้จ่าย ระหว่างทางเสี่ยวหลินถามแม่ว่าทำไมไม่ช่วยใช้หนี้ให้สองแม่ลูกตั้งแต่แรก นางก็เลยสอนลูกชายว่านั่นเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกวิธี คนน่าสงสารมีมากมาย เราไม่สามารถช่วยทุกคนได้ เมื่อกลับมาถึงเจ้าอิงฮวาก็ให้เสี่ยวหลินขนขนมที่ซื้อมาไปแจกเด็กน้อยในหมู่บ้าน การที่มีชายหนุ่มมาส่งถึงบ้าน แล้วยังทำท่านอบน้อมให้ รวมถึงเรียกนางว่าปรมาจารย์อีกต่างหาก สร้างความประหลาดใจให้แก่ชาวบ้านที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก นี่ยังไม่รวมกับที่พวกเขาจะส่งสาวใช้มาดูแลนางด้วย แต่เจ้าอิงฮวาก็นิ่งเฉยเสียไม่ได้สนใจอะไร ต่อไปจะมีคนเข้ามาหานางมากกว่านี้ แล้วพวกเขาก็คงจะชินไปเอง วันนี้เจ้าอิงฮวาซื้อถั่วเหลืองและเครื่องโม่มา เพื่อที่จะทำนมถั่วเหลืองให้ลูกชายได้ดื่ม ปัญหาของนางตอนนี้ก็คือ นางซื้อของมามากจนเกินไป จนแทบจะไม่มีที่จัดเก็บ แต่ก็หมดไปเพราะนางมีห้องมิติให้ใช้ วันนี้นางยังคงสอนหนังสือให้กับเสี่ยวหลินและหงเหมยเวลาเดิม เมื่อเห็นว่าเจ้าอิงฮวาดูแลเสี่ยวหลินดีเพียงใด หงเหมยก็พูดขึ้นว่า
บางทีข้าก็อยากเป็นลูกของเจ้านะอิงอิง
ได้ยินเช่นนั้นเสี่ยวหลินก็กลัวว่าจะมีคนมาแย่งมารดาของตนก็มองคนพูดด้วยสายตาไม่ค่อยพอใจก่อนพูดขึ้นว่า
ท่านแม่เป็นของเสี่ยวหลินคนเดียวท่านมีท่านแม่แล้วห้ามมาแย่งท่านแม่ของเสี่ยวหลินเด็ดขาด
เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเด็กน้อยก็ทำเอาหญิงสาวทั้งสองหัวเราะลั่น ก่อนเจ้าอิงฮวาจะบอกลูกชายว่า
เสี่ยวหลินไม่ต้องห่วงต่อให้น้ำเหมยอยากจะเป็นแม่ก็ไม่เอาแม่มีลูกชายน่ารักเฉลียวฉลาดอยู่แล้วจะมีคนอื่นอีกทำไมจริงไหม
ใบหน้าน้อยๆพยักหน้าหงึก
ๆท่านน้าได้ยินแล้วนะท่านแม่มีแค่เสี่ยวหลินก็พอแล้ว
หงเหมยแซงทำเป็นหน้าเศร้า
ฮ่าน้าได้ยินแล้วเสียดายนักใครใช้ให้เสี่ยวหลินน่ารักขนาดนี้น้าคงไม่อาจสู้เจ้าได้แล้วน้าขอกลับไปทำใจก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกัน
ทั้งสีหน้าและคำพูดของนางทำให้เด็กน้อยกระวนกระวายใจด้วยความสงสารหันไปมองหน้ามารดาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่มารดากลับเอาแต่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรเด็กน้อยจึงเดินไปโอบไหล่หงเหมย
ท่านนะไม่ต้องเสียใจเสี่ยวหลินจะแบ่งท่านแม่ให้ท่านนะสองชั่วยามตกลงไหมขอรับ
หงเหมยดึงเอาเขามากอดไว้แน่นด้วยความเอ็นดูนางอาจจะอิจฉาเจ้าอิงฮวาที่มีลูกน่ารักขนาดนี้มากกว่าก็ได้คนที่พบเห็นต่างคิดว่าตระกูลหวังช่างโชคดีนักที่ได้สะใภ้นิสัยดีใจกว้างและรักลูกเลี้ยงราวกับลูกของตน เมื่อทำนมถั่วเหลืองเสร็จเจ้าอิงฮวาก็นำไปให้ลูกชายได้ลองกินดูปรากฏว่าเขาดื่มอย่างมีความสุขมากนางอยากให้เขากินทุกวันแต่ไม่น่าจะไหวเพราะการโม่ถั่วเหลืองเองต้องใช้แรงอย่างมากนางจึงปวดแขนเมื่อหงเหมยมาถึงแล้วเห็นว่าเซียวลินกำลังกินของแปลกตาจึงขอชิมดูก็ได้รู้ว่ารสชาติของมันนั้นอร่อยมากจากนั้นนางจึงไปหาเจ้าอิงฮวาที่กำลังนั่งโม่ถั่วเหลือง เมื่อเห็นว่าหงเหมยสนใจนางจึงสอนวิธีทำพร้อมทั้งบอกสูตรให้หงเหมยจึงวิ่งออกไปตามพ่อกับแม่ให้มาเรียนรู้ด้วยกัน ตอนม่านชิงตั้งกลุ่มสตรีทำข้าวโพดคั่วขายแม่ของหงเหมยลงชื่อไม่ทันจึงคิดที่จะเอาสูตรทำนมถั่วเหลืองพร้อมกับซาลาเปาไปทำขายที่ตลาดทุกเช้าจึงขอให้เจ้าอิงฮวาช่วยคำนวณต้นทุนและกำหนดราคาให้นางก็ดำเนินการให้เป็นอย่างดีพร้อมทั้งบอกให้พวกเขาเอามาขายให้นางด้วยทุกเช้าวันละ2ชุดคราวนี้ปัญหาในเรื่องที่ต้องเหนื่อยในการโม่ถั่วเหลืองทำนมให้กับลูกชายเป็นอันว่าหมดไปเสี่ยวหลินจะมีนมถั่วเหลืองกินทุกวันตามที่ต้องการ เจ้าอิงฮวาตัดสินใจว่าจะวาดรูปเสี่ยวหลินไว้ทุกปี โดยเริ่มที่วันนี้เป็นวันแรก นางเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อแม่จึงชอบถ่ายรูปลูกไว้มากมาย จนแทบจะไม่มีที่เก็บ วันนี้หงเหมยมาสอบถามความต้องการเรื่องขนาดของหมอนอิง จากนั้นสองแม่ลูกที่เจ้าอิงฮวาช่วยไว้ตอนที่นักเลงมาทวงเงิน นามว่าเผยซุยก็พาลูกชายพร้อมด้วยสตรีสูงวัยคนหนึ่งมาหานางที่บ้าน พวกเขาเดินมาหานางด้วยท่าทางอ่อนแรง ซึ่งก่อนหน้านี้นางได้มอบเงินให้พวกเขาไป20ตำลึง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะอดอยากจนหิวโซอ่อนแรงขนาดนี้ จึงทำให้นางประหลาดใจมาก
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้า ทำไมอยู่ในสภาพนี้ นายหญิง ข้าขอโทษที่มารบกวนนายหญิง ข้าไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว บุตรชายของข้ากับแม่สามีของข้าก็ล้มป่วย พวกเราไม่มีที่อยู่อาศัย จึงบากหน้าเดินเท้ามาหานายหญิงที่นี่เจ้าค่ะ หลังจากที่ข้าน้อยกับลูกชายออกจากโรงหมอ เดิมทีจะเอาเงินที่สามีให้ไปซื้อบ้าน ที่แม่สามีขายคืนมา แต่พวกเขาบอกว่าต้องจ่ายคืน30ตำลึง ทั้งที่เพิ่งขายไปแค่วันเดียว แล้วแม่ข้าก็ขายไปแค่5ตำลึงเท่านั้น เมื่อซื้อบ้านกลับมาไม่ได้ เราก็ไม่มีที่อยู่อาศัย จึงตัดสินใจไปขออาศัยบ้านญาติ หลายคนก็ไม่ยอมให้พวกเราอยู่ แต่กลับมีคนข้างบ้านยื่นมือมาช่วยเหลือ เดิมทีข้าน้อยก็ดีใจที่มีคนมาช่วยเหลือให้ที่พักอาศัย แต่ไม่นึกว่า เงินของพวกเราที่มีอยู่จะถูกขโมยไป พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่ยอมรับ กลับหาว่าข้าที่เป็นหญิงม่ายไร้มารยาทหว่านเสน่ห์สามีนาง พวกนางพากันทุบตีข้า แม่สามีกับลูกชายก็พลอยได้รับลูกหลงไปด้วย ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรจึงตัดสินใจพากันเดินเท้ามานี่ นายหญิงลำพังข้าหากไม่มีแม่สามีที่แก่ชรากับลูกชายที่ยังเล็ก ข้าคงปลิดชีพตัวเองไปแล้ว ได้โปรดรับข้าเป็นทาสในเรือนของนายหญิงด้วยเถิดเจ้าค่ะ ข้าจะทำงานทุกอย่าง กินให้น้อย ทำงานให้หนัก ขอแค่ท่านแม่กับเสี่ยวห้าวไม่ต้องเร่ร่อนก็พอแล้ว ได้โปรดช่วยเราด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เผยซุยพูดทั้งน้ำตา ทั้งสามคนโขกหัวให้กับเจ้าอิงฮวาจนหน้าผากเริ่มมีเลือดออก นางสงสารจึงรับให้ทั้งสามคนเข้ามาอาศัยอยู่ด้วย แต่บ้านนางมีห้องเพียงแค่สองห้อง ห้องหนึ่งเป็นห้องของนางกับลูก อีกห้องเป็นห้องของสาวใช้ทั้งสอง จึงให้พวกเขาไปนอนที่ห้องโถงกันก่อน เมื่อเสี่ยวหลินรู้ว่าต่อไปเสี่ยวห้าวที่เขาเคยอยากชวนมาอยู่ด้วยกำลังจะมาอยู่กับเขาจริงๆ แล้วจะเรียนหนังสือกับเขาด้วยก็ดีใจอย่างมาก เจ้าอิงฮวาให้สาวใช้ไปตามหมอมาดูอาการและรักษาทั้งสามคน ส่วนนางก็ไปหาหัวหน้าช่างเพื่อขอปรับแบบบ้านทำห้องเพิ่ม หลังจากปรึกษากับหัวหน้าช่างแล้ว สรุปว่าหากต้องแก้ไขแปลนเดิมดูจะยาก เพราะงานคืบหน้าไปมากแล้ว จะให้ดีควรต่อออกไปตรงพื้นที่ที่ว่างๆ ซึ่งยังไม่ได้สร้างกำแพง แต่ปัญหาก็คือที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ของเจ้าอิงฮวา เมื่อไปถามผู้นำหมู่บ้านก็ได้รู้ว่าที่ดินผืนนั้นเป็นของหวังอู่ซี ซึ่งเป็นคนที่เคยคิดจะขายนางให้กับหลานเจ้าเมือง นางไม่รู้ว่าเขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรหรือไม่ จึงให้ผู้นำหมู่บ้านเป็นตัวกลางในการเจรจาซื้อที่ดิน และเมื่อรู้ว่ามีคนที่จะมาซื้อคือเจ้าอิงฮวา เขาก็กดราคาที่ดินเพิ่มขึ้นจากที่ควรถึง10เท่า นั่นคือเขาเรียกค่าที่ดินผืนนั้นถึง50ตำลึง เมื่อได้ยินราคาค่าที่ดินที่แพงเกินจริงทั้งที่เป็นที่รกร้างไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก ผู้นำหมู่บ้านจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าอย่าโลภให้มันมากเกินไปหวังอูซี ราคาที่ของเจ้าไม่ถึง5ตำลึงด้วยซ้ำ อย่าคิดเอาเปรียบนางเพียงเพราะนางเป็นสตรีที่อยู่ตามลำพัง นี่เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตของนางกับลูกได้ นางจึงยอมทำทุกอย่าง
เขอซื่อผู้เป็นภรรยามาได้ยินเข้าพอดี
ขาย ข้าขาย หลานสะใภ้วันนั้นข้าเลอะเลือนไปถึงเสียมารยาทกับเจ้า ขอโทษเจ้าจริงๆ ยามนี้บ้านข้าลำบากนัก แค่หัวมันยังแทบไม่มีจะกิน อาเซอร์ส่งเงินมาแต่แกก็เอาไปเล่นการพนันจนหมด ข้าแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วอาอีของข้าก็ถูกทรมานจนใกล้จะตายอยู่แล้ว ถือว่าข้าขอร้อง ข้าจะขายให้เจ้า หากเจ้าว่า5ตำลึงมันแพงเกินไป เช่นนั้นข้าขายให้เจ้าแค่2ตำลึงเงิน ขอแค่มีงานให้ข้าทำบ้าง ข้าอยากจะเก็บเงินเอาไปถ่ายอาอีออกมา
ที่ดินมันเป็นของข้าไม่ใช่ของเจ้า เจ้าอย่ามายุ่งเรื่องของข้าถ้าไม่อยากเจ็บตัว
หวังอูซีพูดพลางเงื้อมือจะตบภรรยาทำให้ผู้นำหมู่บ้านต้องออกโรงห้ามเสียเอง